เอกสารสเวนมาว่านี่มันอะไรกันนะ
โทษทีนะครับเอกสารนี่ผมเอามาวางผิดที่อ่ะ
อ๋ออ่าฮะ ฉันก็คิดเหมือนกันว่า ทำไมมันถึงมาอยู่ในนี้ได้
ครับมาดาม ชัยลี ดูนี่สิ ดูออกไหมว่าอันไหนที่ผมเขียนอันไหนที่ยายเขียน ช่วยดูหน่อยสิ
วิมานทำไมจึงดูเครียดนักพักนี้อะฮะ แล้วนี่มันอะไรกันทำไมต้องเขียนจดหมายในลายมือของย่าด้วยล่ะ
เพราะว่าบางที เพื่อที่จะเข้าใจชีวิต เราต้องเข้าไปใช้ชีวิตเอง ในแบบที่น่าสนใจ
หมายความว่ายังไง
หมายความว่าผมอยากจะเปลี่ยนเซเว่นบาวให้เป็นห้างไงเล่า และคุณก็รู้นี่ นอกจากคุณแล้ว คนที่สมคบคิดกับผมก็คือ
แต่วิมานสิ่งที่คุณพูดน่ะมันทำยากนะรู้ไหม
ชีวิตไม่เคยง่าย
โอเคแล้วคุณจะทำยังไงล่ะ
ก็ใช้สมองกับความกล้า คุณอยากจะเห็นตัวอย่างไหมเล่า ทันทีที่กดโทรศัพท์ โครงสร้างของเซเว่นบาวเวน ก็จะต้องเกิดการสั่นคลอนยังไงเล่า เข้าใจหรือเปล่า
ใช่ ใช่ ทิฟฟินแบบมังสวิรัตินะคะ เออค่ะ บายค่ะ
เดี๋ยวนี้นะผู้คนน่ะร้ายยิ่งกว่าอะไรดี เชื่อเฉือนกันสุดๆตลอดเวลาเลยนะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
บางทีนะคนขายของก็เอาแต่จ้องมองเรา บางทีก็คนขายนมแล้วยิ่งไปกว่านั้นนะคนส่งหนังสือพิมพ์ก็หยุดฉัน บอกให้ฉันจ่ายเงินเขา ฉันรู้แล้วว่าทำไมภรรยาของเขาถึงถูกเอาเปรียบ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ อะไรอะไรก็จะผ่านไปได้ เราได้เริ่มธุรกิจส่งอาหารกล่องแล้ว เราจะได้เงินแน่ เรามีคนสั่งเข้ามาเยอะเลย
นี่มันอะไรกัน พี่เนี่ยไร้เดียงสานะ ที่นี่นะเราหิวกันจะตายอยู่แล้วแต่กลับจะทำอาหารให้คนอื่น
มันเป็นการทำงานอย่างหนึ่งนะ
ใช่แต่เราจะทำได้ก็ต่อเมื่อเรามีวัตถุดิบนะ วันนี้เขาก็จะเข้าไปหางานใหม่ หวังว่า ถ้าเขาได้งาน เราจะได้โล่งใจขึ้นบ้างยังไงล่ะพี่
เฮ้ย โอ้
อันนี้ดื่มน้ำก่อนนะ
อืม
ทากุลเป็นอะไรไปครับ
ระครับ ขอน้ำให้ฉันหน่อย
ครับ นี่ครับ
ระครับ ยาของฉันหมดแล้วไปเอายาโรคหัวใจมาให้ฉันหน่อยสิ
ผมจะไปหาให้ครับ
นี่ทำไมถึงห่วงเรื่องอาการไอของเขานักล่ะ ไปสัมภาษณ์งานเถอะนะ
ท่านไม่สบายอยู่ฉันทิ้งท่านไปไม่ได้หรอกเนอะ
พวกคนแก่นี่มันอะไรกันนะแล้วแต่เลยละกัน
ชีเต้า
ทำไมต้องเสียโอกาสหางาน ฉันเก็บเงินจำนวนนี้เอาไว้ซื้อของกินนะ
ไม่ต้องห่วง ผมจะต้องคืนให้คุณแน่นะ